สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในภาคเรียนที่2นะคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมนะว่าเนี่ยคุณครูอะไรเอ่ย คุณครูพี่โฟกัสค่ะ เด็กๆต้องจำได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ หน่วยคมนาคมในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้นะคะเราใช้ใบนี้นะคะเด็กๆ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพยานพาหนะ และตัดปะภาพยานพาหนะติดลงในใบงาน พร้อมทั้งเขียนคำว่า Airplane เครื่องบิน ด้วยตัวบรรจงค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีใบนี้ค่ะเด็กๆ ซึ่งใบนี้นะคะ คุณครูพี่โฟกัสได้ใส่ไว้ในถุงให้เด็กๆแล้วค่ะ เด็กๆหยิบออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้สีเทียนค่ะ ใช้กรรไกรค่ะ กาวลาเทคค่ะ และดินสอค่ะเด็กๆ เรามาทำกันเลยค่ะ ระบายสีภาพยานพาหนะ คะ ยานพาหนะของเราคืออะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมนะ เครื่องบินค่ะ แล้วเด็กๆก็นำสีมาระบายได้เลยค่ะ เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ระบายเครื่องบินของเราให้สวยงามนะคะ เครื่องบินภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ Airplane ค่ะ แล้วเด็กๆก็ระบายเลยนะคะ ตอนนี้เครื่องบินของคุณครูพี่โฟกัสก็ได้แปลงร่าง มีสีหลากหลายสีมากมายเลยค่ะ และของเด็กๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง มีสีอะไรกันบ้างคะ เมื่อเด็กๆระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรค่ะ ตัดเครื่องบินของเราออกมาเลยค่ะ ในขณะที่เด็กๆใช้กรรไกรในการตัดนะคะ เด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ดูแลเด็กๆนะคะ อย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะไม่นั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ อันนี้คุณครูพี่โฟกัสตัดนะคะ จะเหลือขอบเล็กน้อยนะคะ ตัดไปเลยค่ะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ แท้เดม ตอนนี้คุณครูพี่โฟกัสก็ได้ตัดเครื่องบินของคุณครูพี่โฟกัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทากาวเลยค่ะ ทากาว ในขณะที่เด็กๆทากาวเด็กๆไม่ต้องทาเยอะนะคะ เดี๋ยวเครื่องบินของเด็กๆอาจจะเปียกได้ และก็เด็กๆติดเลยค่ะ เด็กๆจะติดยังไงก็ได้นะคะ นี่ของคุณครูพี่โฟกัสกำลังบินขึ้นบนท้องฟ้าค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆแปลงร่างมือของเด็กๆเป็นอะไรเอ่ยยังจำกันได้ไหมคะ เป็นเตารีดค่ะ แล้วทับลงไปเลย นับ 1 2 3 4 5 เทเดม เครื่องบินของเราก็ติดเรียบร้อยแล้วคำนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนด้วยค่ะคำนี้นะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า airplane ค่ะเด็กๆ ตัวแรกนะคะตัว A ค่ะ ตัว A เขียนแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมและขีด ต่อไปตัว I ค่ะ ขีดลงมาแล้วก็จุด ตัว R ค่ะ ตัว P ค่ะ L ค่ะเด็กๆแล้วก็ตัว A ค่ะ ตัว N ค่ะ และสุดท้ายตัวนี้คือตัว E ค่ะ อ่านว่า airplane นะคะ แปลว่าเครื่องบินค่ะ เด็กๆก็เขียนคำว่าเครื่องบินด้วยนะคะ สระเอ คอควาย รอเรือ สระอือ ไม้เอก ออ่าง งองู อ่านว่าเครื่อง ต่อไปบินค่ะ บอใบไม้ สระอี นอหนู อ่านว่าบินค่ะอ่านว่าเครื่องบินค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพี่โฟกัสก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบายสีตัดปะและก็เขียนคำนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมิน ผู้ปกครองประเมิน เด็กๆประเมิน เขียนชื่อชั้นเลขที่และถ่ายรูปผลงานของเด็กๆเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูพี่โฟกัสรอชมอยู่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ